หลายคนมองว่าความสำเร็จคือโชค คือพรสวรรค์ หรือเป็นเรื่องของคนที่เกิดมาในครอบครัวที่พร้อม แต่ความจริงแล้ว ความสำเร็จส่วนใหญ่เกิดจากนิสัยเล็กๆ ที่เราทำซ้ำทุกวันครับ สิ่งที่คุณทำซ้ำจะค่อยๆ หล่อหลอมคุณให้เป็นคนแบบนั้น ถ้าคุณอยากสำเร็จ คุณก็ต้องสร้างนิสัยของคนที่สำเร็จ มาดูกันว่าคนที่ประสบความสำเร็จมีนิสัยแบบไหน หนึ่ง. คิดเชิงบวก คุณคิดยังไง ชีวิตก็จะเป็นแบบนั้น คนล้มเหลวมักมองทุกอย่างเป็นอุปสรรค แต่คนสำเร็จมองปัญหาเป็นบทเรียน วิธีฝึกง่ายๆครับ ทุกครั้งที่ล้มให้ถามว่า เรื่องนี้กำลังสอนอะไรเราอยู่ เขียนสามสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน สอง. ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน คนส่วนใหญ่ที่ล้มเหลว เพราะไม่รู้ว่าตัวเองอยากไปในทิศทางไหน ลองคิดดูสิครับ ถ้าคุณขับรถออกไปโดยไม่มีปลายทาง คุณก็คงขับไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ว่าจะไปสถานที่ไหน ผมแนะนำให้คุณลองตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ แล้วแตกเป็นเป้าหมายเล็ก แล้วทำวันละนิดนะครับ สาม. มีวินัย แรงบันดาลใจมาแล้วก็ไป แต่วินัยคือสิ่งที่ทำให้คุณเดินต่อ แม้ไม่อยากทำ ความต่างของคนสำเร็จกับคนทั่วไป คือตรงนี้ครับ ลองใช้วิธีง่ายๆดูครับ ใช้วิธี สอง นาที ถ้างานไหนใช้เวลาไม่เกิน สอง นาที ให้ทำเลย สร้างตารางชีวิตที่สม่ำเสมอ เช่น เวลาอ่านหนังสือ หรือออกกำลังกาย สี่. บริหารเวลาเก่ง คนเรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เท่ากัน แต่ผลลัพธ์ไม่เท่ากัน เพราะเราใช้เวลาไม่เหมือนกัน วิธีฝึก ให้ทำสิ่งที่ยากที่สุดตอนเช้า ใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ ครับ งาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สร้างผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์และสุดท้าย ลดสิ่งดูดเวลา เช่นโซเชียล หรือเรื่องดราม่า ห้า. รักการเรียนรู้ โลกเปลี่ยนเร็วมาก ความรู้เมื่อ ห้า ปีก่อนอาจใช้ไม่ได้แล้ว คนสำเร็จเรียนรู้ตลอดชีวิตไม่เคยหยุดพัฒนา พวกเขาอ่านหนังสือทุกวัน ฟังพอดแคสต์ ดูคลิปเสริมความรู้ หรือแม้กระทั่งหาที่ปรึกษาที่เก่งกว่าเขาในเรื่องนั้นๆ หก. ควบคุมอารมณ์ อารมณ์ทำลายการตัดสินใจได้เร็วที่สุด คนสำเร็จมักนิ่งในสถานการณ์ที่คนอื่นลน เคล็ดลับควบคุมอารมณ์ หายใจลึกๆ ก่อนตอบโต้ ฝึกสมาธิวันละ ห้า หรือ สิบ นาที เขียนอารมณ์ลงกระดาษ แทนการระเบิดใส่ใคร เจ็ด. สร้างเครือข่ายที่ดี คุณคือค่าเฉลี่ยของคน ห้า คนที่คุณอยู่ใกล้ที่สุด ถ้าอยู่ใกล้คนคิดบวก คุณจะคิดบวกตาม แต่ถ้าอยู่ใกล้คนล้มเลิก คุณก็จะล้มเลิกตาม ผมแนะนำให้เลือกอยู่ใกล้คนที่เก่งกว่า คนที่ให้ความช่วยเหลือก่อน ไม่ใช่หวังแต่จะรับและตัดเพื่อนที่มีพลังลบออกจากชีวิต ถ้าคุณทำได้ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปเลยครับ แปด. ไม่ผลัดวันประกันพรุ่ง คำว่าเดี๋ยวก่อนคือฆาตกรตัวจริงของความฝัน ทุกวันที่คุณผลัด เท่ากับคุณเสียโอกาสไปวันหนึ่งแล้ว วิธีแก้ใช้กฎ สอง นาที งานเล็กๆทำเลย แบ่งงานใหญ่เป็นชิ้นเล็ก แล้วเริ่มจากก้าวแรก และอย่ารอความสมบูรณ์แบบ ให้ลงมือทำไปเลย แล้วค่อยไปปรับแก้ระหว่างทาง เพราะถ้าคุณมัวแต่รอ คุณก็จะไม่ได้ลงมือทำสักที เก้า. รับผิดชอบชีวิตตัวเอง คนล้มเหลว ชอบโทษสิ่งรอบตัว แต่คนสำเร็จบอกว่าชีวิตฉันคือความรับผิดชอบของฉัน วิธีฝึก ให้คุณเลิกพูดว่า เพราะเขา เพราะสถานการณ์ ให้พูดใหม่ว่า ฉันเลือกเอง ฉันแก้ได้ ทุกผลลัพธ์คือบทเรียน ไม่ใช่ข้อแก้ตัวครับ สิบ. คิดระยะยาว ความสำเร็จจริง ๆ ต้องใช้เวลา คนที่พังง่าย คือคนที่อยากเห็นผลเร็วเกินไป วิธีฝึก ลงทุนกับสิ่งที่เติบโตได้ เช่น ความรู้ การเงิน ความสัมพันธ์ ถามตัวเองว่า สิ่งนี้สำคัญกับอนาคตอีก ห้า ปีไหม จากนั้นคุณต้องฝึกอดทนต่อกระบวนการ สิบเอ็ด. ให้คุณค่ากับความสัมพันธ์ ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่การขึ้นยอดเขาคนเดียว แต่คือการมีคนที่เรารักและไว้ใจอยู่ข้างๆ สิบสอง. ลงมือทำ ความรู้ที่ไม่ถูกลงมือทำเท่ากับขยะ คุณอาจอ่านหนังสือร้อยเล่ม ดูคลิปพันคลิป แต่ถ้าไม่ลงมือทำก็เท่าเดิม และไม่มีอะไรเกิดขึ้น วิธีฝึก ใช้กฎ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ถ้ามีไอเดียใหม่ ต้องเริ่มภายใน สาม วัน อย่ารอพร้อม ให้โฟกัสที่ความก้าวหน้า ไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ สรุปนะครับ ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องฟลุก ไม่ใช่พรสวรรค์ ไม่ใช่โชค แต่คือผลลัพธ์ของนิสัยที่คุณทำทุกวัน ถ้าคุณสร้างนิสัยเหล่านี้ได้ ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อม เพราะทุกวันคุณกำลังสร้างเส้นทางไปหามันอยู่แล้ว ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์พัฒนาตัวเองดีๆ แบบนี้ครับ